อาโหลอาโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NuX_land กันอีกเช่นเคยแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ตัดมาจาก stream มื้อนั้นนั่นแหละ แบบ กูชนะได้ไงกูยังงงตัวเองอยู่อะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปจะเป็นไหนไปเบิ่งคลิปกันเลย let's go.
ตาแรกมันก็บ่ไว้ใจนักยิงแล้วนะห่านี่ นักยิงอิหยังเอาฟ้าไป
มาฮอดกระแซงกันเลย มาฮอดกระแซงกันเลยนะ
Where is my target?
โอเค อืม
Enemy is picking.
นาตาเลีย offlane
I am the moonlight that breaks through the darkness.
มันสิมีหยังยักหนักกว่านี้อยู่บ่ เบิ่งสภาพ โอ้ มันสิมีหยังยักหนักกว่านี้อยู่บ่
อัลฟาไปเลนทอง
โอ้โห บ่น่าทักเลย จั่งซี้นี่
กูถามจริง
มา โอ้ ถ้าขนาดนี้นะ
เบิ่งดิเบิ่งดิเบิ่งดิ กูถามจริง
เมื่อกี้ ไผ เมื่อกี้ไผแซงอะ เมื่อกี้ไผแซงวะ เออนี่
16 พีจะแซงมันเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> นาที
ขอให้แพ้เนี่ย เอาไปคิมมี่แทนแล้วกัน
โอ้ย
Hush, little baby, don't say a word.
The enemy is picking.
Kimmy's gonna bring you a cold iceberg.
เห็นแล้วอยากให้เด้เนาะ เห็นแล้วอยากให้
มึงเอาอัลฟาเลนทองก็ถามถึงชื่อไหวไม่ยะมันอ่ะ
โอ้โห ทีมเขาทีมกู โอ้
นี่อย่างก็เกิดขึ้นได้ช่วง epic กับตำนาน
Mobile Legends! 5 seconds till the enemy
คือจะเนี่ยนาตาเลียมา offlane เนี่ย
Smash them!
มันผิดที่ อั่น ที่เราหรือว่าเราที่ผิดวะ
Here comes the firepower! Victory's on me!
อ้าย
แหม
เกมแรกของมือก็ท้อเลย ไปป่วนปลาอีกคือเบาฟ้ามา ไปรวมอะไรก่อน รวมทำไมก่อน
อย่าย่านฟังโก้มาดึงอีห่านี่ เอ้ย เอ๊ะ มันจบในลุมเนาะ อารู้อะ เห็นอยู่ ไหวบ่น่ะ เหมือนอ้ายน่ะมัน อันนาตาเลีย อ้าว บ่ฟังมัน บ่ฟังมัน
แบบไอมานี่ก่อน โอ้โห เรียบร้อยมันมาไปละ
Nice.
ตาย นั่นไง เฮ้ยไอ้นั่นมันบอกไปดึงบงดึงบับแฮะ
มาแม่ อารู้มาแม่
ให้น้องแบกบอก
ได้บ่
คม
โอ้
เกือบบ่ทันแล้วเมื่อกี้เนี่ย ออกดาบสวรรค์เลย
เกือบตายนะ
เกือบมันโดดหนีได้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
มันคิวหนึ่งใส่ข้อยอย่างเดียวนะ บ่ไปแล้วลุมไปอิหยังเอาฟ้าเลนทอง
ฟังโกดึงวืด เฮ้ยเกือบได้นั่นน่ะ
มันฟิกแล้ว
แต่เข้าไม่ได้
มันฟิกแล้วติวะนี่
อุ้ย
อ้าว
มันฟิกเกอร์หนี
เอาๆๆตายนั่นน่ะ
โอ้ไม่ได้โอ้เรียบร้อยไอ้ตาย
บ่ว่าแหวรู้เวล
เอามันเวลสองโอ้โหไม่ได้เบิง และอามอนหนีทำไมอ่ะ
สงสัยคืออ้ายเลยแบบอุ้ยย้านแท้วะเป็นตาย้านแท้วะ
เลือดหน่อยนะเข้าไม่ได้ เอ้ยเกือบโดนไปแล้วไปเติมเลือดดีกว่า
มาช่วยกันก่อนสิตายหมดแล้วนี่
<laughs> ไม่มีอันติ
แม่ง แม่งไล่เขา แม่งบ่ให้มาช่วยจักคนเลย
เลดเกมที่เจอมียะน่ะมียะเกิดน่ะ
โอ้ย อันเอาที่ให้รอดก่อนอ้ายเอ้ยสิฮอด late game บ่นี่
ต้องหิบจบอ่ะ กลางเกมอ่ะมียักษ์เกิด100%อ่ะ เบอร์นีอัลฟาน่ะก็ถามจริงมันไปให้อย่างนั้นอ่ะ
บ่ทันเดี๋ยวเขาลวง
<laughs> โอ้
แต่ละมื้อกูได้ Meta ใหม่ตลอดงานนี้โอ้ปวดโอ้ย
นี่ แต่เก็บมันได้
มันสิมีสักมื้อบ่ที่แบบบ่มี Meta ใหม่จะได้แบบดีๆอะ
ตะเลียงไปเลนกลางแทนดีไหม ไล่มาเลนทองนะ จอ
ลิงแม่งเอ้ยซันบ่กล้าสู้อีกแล้ว
ให้สาวแบกความคิดดีเดอะคอนแทค
มาให้ฟ้าไปโลกซั้น
ความคิดดีนะ ทุ่มเซ็ตโลกให้สาวแบก
สภาพนี้แบกสาวได้ก็บุญแล้วนะ
<laughs> Yeah, boy.
โอ้ยฟิกเกอร์กันเลยเหรอเกินไปไอ้หนุ่มฟังโก้ อาฝนมา
เมื่อกี้หยัง
มันชีฟิกเกอร์มากัดแต่มันกัดบ่ได้อุ้ยลุมซีตัว
กัดบ่ถูก มันกัดบ่ถูกเหรอ
มันกัดบ่ถือเมื่อกี้เนี่ยฟิกเกอร์มาสิ เยสฝนมา น่าจะไม่ได้ยินเสียงอะไรแหละมันจะเสียงฝนล้วนๆ
ได้ยิน ไปก่อน
ถ้าต้องโยกมาเลนทองอ่ะปล่อยเอาฟานไปเลนกลาง
โอ้ ยูราเลนกลางเห็นอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้เกือบไปเห็นเดโซ่
ຟັງໂກ້ອີກແລ້ວ
เกือบเทแล้วเมื่อกี้ หมายถึงฟังโก้เหรอ
มันคือว่าปานลิ้นอะมาลิ้นเพื่อชนะนะ มันปานมาลิ้นเพื่อแค่เอาชนะ
เฮ้ยมียาจะตาย ยิงบ่ถึงมัน นิดเดียวเมื่อกี้เนี่ย
Launch attack!
ฟังโก้
Running away?
เฮ้ย เอ้ย ฟังโก้ทำไรอ่ะ ฟังโก้จะฟิกมากัดในป้อม ฟิกมาแล้วกัดบ่ถือเลยแลนออกแล้วก็ตายเอง
I won't accept anything short of absolute victory.
ไม่อยากจะกดพลาดนะเมื่อกี้เนี่ย มันอันตีพลาดนะ เอ้ย อารูอะไรไอ้ ยิงบ่ถึก ฟังโก้หัดเล่นหรือเปล่า อาจเป็นไปได้ เฮ้ย ไปทันปะเนี่ย น่าจะบ่ทันนะ ว่าละ เจาะหลุมไม่สน
เจาะเลยก็ได้
บ่เห็นมันยันมันลงมา
นาตาเลียวบ่นะบ่ไหว
มันบ่โผล่แมปเลยฮะ เต่ากับบ่มาเอา ดักเหรอพูน
ลูกแม่งฟาร์มกูก็กล้า นักสู้กูก็กล้า มันมีแต่เก่งเลยว่าทีมกูนี่ มันบ่ไหวแล้วมันหนีดิ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เอาหล่อเลยซะแค่นี้แต่ละตัวที
แบบไอเคลียร์กลาง ไฟป่าเขาอยู่ไหน
รีบอยู่ไหนให้ชนะ
Hey, a supply drop!
มีดูเลือดอยู่เอาดูเลือดมา อืม
ไปตอน7:59ก็ทันอยู่ โอ้โห ไปโรงเรียนตอน7:59ไปปีนกำแพงเข้าเหรอ
เอาเวสองเลย
โรงเรียนอ่ะเฮ้ย ฟังโก้มา เอ้ย ฟังโก้มัน เดี๋ยวนะ มันวินวอล์กเข้ามาแล้วมันดึง มันคือบอกกัด
มันกัดบ่ถือข่อยที่เออมัน
บอมมันตอนมันวินวอล์กมันอ่ะ
สิกัดได้
มันวินวอล์กมากัดน่ะ อุ้ยมันฟิกเกอร์
ข้างหลังก็มีฮอดอยู่นะ มันช็อตแล้วอู้ย
อีกทางหนึ่งมันเป็นตาย เกือบตายให้มัน แต่ซันเจาะว่ะ เจาะแข่งกับซันเหรอ
ฟาร์มกูละซะ
หลายทีเลยนะฟังโก้
มันสู้กูละซะ โอ้กูในทีมกูแต่ละคนในสามคนที่ซุ่มมาไม่มีใครเก่งจักคนเลย อันเนี้ยป่านบ่แม่นมันซุ่มมาให้เขาแบกมันซุ่มมาแบกเขาแล้ว
นึกว่าจะโดนมัน
อะรู้
ไปแล้ว
น่ะ
มียามา
ดึงมาแม่ดึงมาแม่ กิ้งก็ดึงมากิ้งก็ดึงมา นี่ดึงมากิ้งก็ดึงมา
มั่วเลยเอาของมั่วเลยตอนเนี้ย หนีมาได้โอ้โห ได้อยู่คุมอยู่แล้วนาตาเลียไปเอาบัฟแล้วโหมือทีมึงจีเกาะจอกลาง
มาช่วยแล้ว
เฮ้ยโอ้ยมันกดลมมาเลย
เปิดช่วยเลยวะ ไหวไปมื้อนี้น่ะอ้ายมื้อเลยน่ะ
เมื่อกี้เนี่ย
อีกตัวเดียวตัวเดียวอีกตัวเดียว อีกตัวเดียว
ฟิกเกอร์ ไม่เมื่อกี้มียามันยิงมั่ว คือมันทาสองใส่ตัวเองอะเมื่อกี้เนี่ย อมอนมึงเข้าไปเก็บมันดิมันจะจอป้อม
ลาซานกูแม่งให้มันยิงให้มันไปยืนแทง
<laughs> มึงท่าสองมึงวินวอล์กได้อะมึงคือมาโดดเข้าไปวะ
เด็
โอ้แต่คี ป
Fast as fuck, boy.
ดึงเลยกูให้ดึง เฮ้ยมาหลายแท้
สอง สองหอบไปได้
ไม่หลายรอบแล้วมันดึงเว้ยเนี่ยมันก้นลงมาแล้วมันดึงก็ถามจริงมันคือบล็อกกัดเลยอ่ะ
โอ้สองหอบแล้ว
เรียบร้อยไอ้กดล่างมาได้ ฮารูตาม เฮ้ยเกือบตายให้มัน <laughs> งั้นขอแล้วกันแบบแดง ดีนะไอ้กลับมาตีทัน
เอาบ้าข้างค่อย
เอ้ยเหลือไอ้นั่นตัวเดียว อาฟ้ามึงเจาะนะมึงบ่จบนะคันบ่เจาะนั่นน่ะ
หาย แม่ง ตอนมาช่วยบ่ทันจะมารับทันเนาะ เหลือเชื่อขนาด
นึกว่าจะมาบ่ทัน โดนมันพาทีเดียว
อื้อหือ ถ้ามาขนาดนั้นก็ต้องมากันแล้ว
โอ้มันเอาล่างหนี
รอบหา บ่ว่าสิดึงพี่นี่ไงมันดึงว่าดึง
มันจะดึงอีกเอ้ยเกือบ นาตาเลียไปลอยหลังมันได้นั่นน่ะ มันเริ่มมีของแล้วนะทางนั้นน่ะ
ได้ มัน
นาตาเลียไปลอยหลังก็ได้น่ะ
ค่อยทำ ตอนนี้ค่อยคิดถึงมันมันอยู่ในพุ่มมันกดอี
ถ้าจะมาเคลียร์ลุมแล้วกัน คีบลุมหลายอ่ะ
ลอง รู้มารู้มาโอ้มันจะรู้แล้ว
ได้ไหมล่ะ
กัดไม่กัดกูอีกแล้ว เอามันด้วยเอามัน
อัลฟาไปไหน มึงคือว่าข้าวอัลฟา
โอ้ฟ้ากูแม่งปาดบ่ถึก
เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ขนาดอัลฟาเข้ามานะว่าได้หมดนั่นน่ะ เฮ้ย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 เห็นแล้ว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 รอไปหานาตาเลียดิ
หลังไอ้หลังไอ้หลังไอ้ นาตาเลียนาตาเลียทำอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนบ่มีสแต็ก
ตาย
สแต็กหมด เอาได้อยู่นะเนี่ย
ฟังโก้ไม่ก็เป็น
ถ้าเหลือตัวเดียวอะ
ฟังโก้มันก็เป็นคุยกัน ฟังโก้มันก็กัดแต่ข่อย เด็กขี้ยกัน
เนี่ย เอ้ยฟังโกเกิดต้องหิบจบ
กูย่านฟังโก้ไว้
ฟังโกมันซีวินวอลมากัน กูชนะได้ยังไงวะ เนี่ยกูได้คลิปลงเลยอย่างเงี้ย
ลิ้นจั่งซี้แม่ง ถ้าลิ้นซี้ได้ลิ้นแรงสูงยังได้อะคันลิ้นชนะซี้
เนี่ย กูได้คลิปลงเลยตอนเนี้ย มึงกูไปให้เรียกแล้วมืออื่นเนี่ยกูตัดคลิปลงเลยตัดคลิปนี้ลงเลยมืออื่นเนี่ย
คลิปฟังโก้อะ